นี่ก็จะเป็นถุงมือหุ้มยางนะครับรุ่น380นะครับเป็นถุงมืออเนกประสงค์นะครับหุ้มยางหนาพิเศษนะครับยางเหนียวพิเศษ free size นะครับงานประณีตมากนะครับ นี่นะฮะ ซื้อกับเราเนี่ยได้คู่ละ10 บาทเองนะฮะ เราขายราคาส่งนะฮะ นะครับดูนะฮะถุงมือหุ้มยางที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็นรุ่น380นะครับจำไว้นะฮะ ใช้ดีครับตัดอ้อยตัดมันขุดมันนะครับงานก่อสร้างขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างงานจิปาถะงานอเนกประสงค์งานสวน งานไร่ นะครับได้หมดนะฮะโอเคนะครับ สนใจติดต่อได้นะฮะ งานดีมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวถุงมือ นะครับที่ หนานะครับ นี่ฮะหุ้มยางในไตรหนาพิเศษนะครับ งานประณีตนะครับ แล้วก็ ข้อนี่สูงมานี่เลยนะครับงาน free size นะฮะ ถุงมือตัวนี้เรียกว่าถุงมือหุ้มยางถุงมือเคลือบยางรุ่น380นะครับ ยืดหยุ่นดีนะครับยางหนามากนะครับตัวนี้ นะครับกัน หนามได้นะครับท่านใดที่ ปลูกกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นนะฮะช่างปูนช่างไม้ช่างอิฐ นะครับ ทำไร่ทำสวนนะฮะ ไร่อ้อยไร่มันนะครับตัวนี้ ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่ฮะดีมากนะครับ380นะครับเราขายส่งนะฮะโอเคนะฮะ